ถาดใหญ่คือเก่าทีนี้ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะวันนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ครัวค่ะทุกคนกับนี่แหละค่ะส้มตำกุ้งลวกขนมจีนผักหลายๆมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบัวสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะจะแซ่บบ่ค่ะ แต่อีหยังเนี่ยเนาะค่ะเนาะถาดไงหูกูกับทุกคนค่ะคิดอยากเนาะค่ะเนาะอยากแต่เมื่อวานแล้วค่ะทุกคนค่ะอยากกินอย่างที่เผ็ดๆเนาะค่ะเนาะค่ะมันก็สิซ่วงไหมค่ะทุกคนค่ะ เมื่อยแน่นั่นแหละค่ะทุกคนในการเดินทางเนาะค่ะเนาะค่ะมาเลยค่ะเด้อ นัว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 ขออนุญาตกินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังค่ะทุกคนอย่าเป็นบ่อยู่บ้านอืม ก็เอาใหญ่เลย อย่าเป็นบ่อยู่บ้านกูทิมเอาใหญ่เลยเดี๋ยวเอาไงแบบใดวะติเดี๋ยวบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ไปศูนย์ศูนย์อยู่นี่ยายเพ็ญนี่ เฮาอยู่ล่ะ คักขนาด เฮาบ่เห็นไหมทุกคนค่ะอย่าอย่าเฮ็ดหยังก็ได้จังซี่ไหม ตะนายบ่ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ อืม อืม นัวมาก มีแห้งเลย ไปกระเสียน้ำ เข้ากันเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีผักขานี่แห้งสิคักกว่านี้ค่ะทุกคนค่ะ พอเลี้ยงผักขาอะไรก็ศูนย์ มาแต่เชียงรายยายเพ็ญน่ะบ่ได้สังเกต อืม บ่ได้สังเกต รอบบ้านเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ คุณทิม ตัดต้นผักขายายเพ็ญเนี่ยออกหมดทุกภูมิเลยสามภูมิสามต้น ออกหมด ตอแทบจะจำที่ดินค่ะทุกคนค่ะ เหลือคนจะกินขึ้นมา บ่หลาย เราตัดที่จำเลยค่ะทุกคนค่ะ บ่รู้ว่าเที่ยวนี้น่ะสิเกิดขึ้นไม่ให้บ่ อืม อย่าไปได้สูญหลาย เมื่อแรกๆยายเพ็ญบ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้ว่าเราตัดบ่ได้สังเกตการณ์ไหมค่ะทุกคนค่ะ พอมาฮู้มาฮู้มือนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิตำส้มตำสิไปหาผักขามากินนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเนี่ย ดีที่ยายเพ็ญมีผักเกษตรน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ สิไปหาผักขาพอไปย่างแล้วดอกอุ๊ยตกใจ <laughs> เหลือแต่ตอนน้อยๆทุกคนน่ะแทบจะจำชีดิน ย่างไปอีกปุ่มหนึ่งเอาอีกเป็นอีก ไปอีกปุ่มที่สามอ่าถัดจากต้นไฟฟ้าฝั่งน้ำขุ่นลงต้นมะเขียบ เอาอีก ตัดออกหมดทั้งสามปุ่มค่ะทุกคนค่ะ เหลือคนต่อเอ่อคนชีวิตขึ้นมาน่ะต่อนะทุกคนค่ะน้อยหนึ่ง ทุกคนว่าสุดนี่แหละมันสิขึ้นให้ยายเพ็ญบอกกับบรูเลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าถ้าถ้าบ่ขึ้นนี่คือแล้วเลยอืมผักขายายเพ็ญน่ะคือสินะดับแนวค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ดับแนวศูนย์พันเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ได้กินอีกดอกหลังจากที่ยายเพ็ญเอาปลูกมาโดนเนาะค่ะเนาะค่ะก็ได้เก็บกินหลายปีเด้ค่ะทุกคนค่ะเนี่ยอืมแล้วก็ตัดของยายเพ็ญออกอยู่เรื่อยนั่นแหละ เราจ๋ายายเพ็ญน่ะ อ่า ว่าเสียเอาของยายเพ็ญออกเมื่อตึงเหงาหลายรอบแล้วอืมเที่ยวนี้เนี่ยคือแทบสิจำขี้ดินเลย แล้วมันบ่ซ้ำนี่ เราตัดดอกไม้ที่ยายเพ็ญอ่าเก็บไหว้พระไหมคะทุกคนค่ะ ที่อยู่ข้างกำแพงนี่แหละค่ะทุกคนแล้วตัดออกทุกคนเออ เหลือเหลือใบบกี่กิ่งไหมคะทุกคนค่ะที่ที่ติดเนาะกิ่งที่มันอยู่ข้างล่างๆนะคะทุกคนค่ะแต่ว่ามูซุ่มข้างบนเนี่ยนะ ตัดออกหมดเลย ก็ยังจะต่ออีกแหละค่ะทุกคน <laughs> เป็นไห้บ่เลยเป็นอย่าเป็นบ่อยู่บ้านนี่แม่ แล้วแล้วได้ อ่า ได้โอกาสช่วยเลยค่ะทุกคนค่ะช่วยโอกาสจัดการเลยอือ สุดก่อนหน้านี้เนาะเราก็จมอยู่ดอกเราเวลาเราตัดผักขายายเพ็ญน่ะเราได้แผล เราได้แผลเราได้เลียดเราก็จ้าหลายเที่ยแล้วว่าสิเอาเงาผักขายายเพ็ญนี่ออกให้หมด อืมสุดนี้นี่ค่ะอีหลีค่ะทุกคนค่ะ ถ้าบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นสุดนี้ล่ะยายเพ็ญว่า แล้วบ่ซ้ำนี่อีกเด้ที่นี่ทุกคน มีอีก ทุกคนจำได้บ่ที่เรื่องเกี่ยวกับบักฮุงเราเนาะที่ยายเพ็ญบอกสู่ฟังว่า เราเก็บบักฮุงเราน่ะหมูหน่วยยังไงสองหน่วยอ่ะเอาไปให้แม่เฒ่าแม่เฒ่าบอกว่ามันหยาบแม่เฒ่าว่ามันเป็นบักฮุงกินซุปอืม แล้วทีนี้แม่เฒ่าว่าเอาไว้จะกินซุปเราว่าเราเราบ่กินบักฮุงซุป ถ้าบ่มีคนกินบักฮุงดิบของเรานี่เราก็สิตัดต้นทิ้ง ทุกคนเราตัดต้นบักฮุงทิ้งหลายต้นมากค่ะยายเพ็ญกลับมาเนี่ยยายเพ็ญไปสำรวจเบิ่งเนี่ย หลังจากที่ยายเพ็ญเห็นผักขา มันไปแล้วเนาะ <laughs> ยายเพ็ญก็ย่างสำรวจเลยเด้ที่นี่สำรวจมองหันมองนี่เราตัดต้นมะฮุงเราทิ้งหลายต้นมาก มีทั้งหน่วยแล้วก็เอาออก เราจงไว้บ่กี่ต้น ทุกคน ตอนเนี้ย เบิ่งที่ละเนี่ย แล้วเราจะปลูกเฮ็ดหยังบักฮุงนี่ <laughs> คือบักฮุงเรานี่สิเป็นหน่วยเหมือนเนาะทุกคนก็เห็นเนาะมันสิเป็นหน่วยเหมือนเด้อค่ะทุกคนต้นน้อยๆก็เป็นแล้วเอาออกค่ะอันมูซุ่มที่มัน อ่ามันเอ็นมาหาทางลงรถเห็นให้เราเราย่างบ่ได้ค่ะทุกคนค่ะเราออกหมดเลยซุ่มนั่นค่ะทุกคนค่ะ อืมเหลือเหลือบ่กี่ต้น เนี่ย โห ยายเพ็ญก็บ่อยากจะเสียว่าเราสิเฮ็ดอีหลีเลยค่ะทุกคนแล้วอันนั้นคือเรากระจาเนาะจาว่าเราสิเอาต้นออกอืมหลังจากที่ว่า อ่า แม่เฒ่าบอกว่าหมูมันหยาบมันมันมันบ่แม่นหมูกินสุกเออมันบ่แม่นหมูตำ ตำส้มตำมันเป็นหมูกินสุก นั่นล่ะ แล้วว่าเดี๋ยวฉันจะเอาต้นออกให้หมดเลยว่าซั่นอืมแต่ว่าค่ะบ่ถ้าเราออกเมื่อดอกกับทุกคนค่ะแต่ว่าเราเราเอาออกหลายค่ะเป็นจะเสียดายซึ่งมันมีหน่วยน้ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะซึ่งบ่ฮุงที่เราออกนะมันกับบ่แม่นว่าสายพันธุ์เดียวกันเมื่อทุกอย่างจังซี่นะคะ โอ้ยอย่าเป็นละศูนย์ศูนย์ยังแข้งเลยค่ะทุกคนนี่อย่าเป็นละจมให้ จมให้เพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่ฮุงเพิ่นว่าซั่นว่ายายเพ็ญก็เลยว่าเธอคือตัดต้นบักขาวไปจำพื้นขี้ดินคักแท้ยายเพ็ญวางสิแล้วหามันบ่ขึ้นใหม่ฉันนี่ยายเพ็ญวางสิ ถ้าไม่ขึ้นใหม่ก็ดีพะนะ ทุกคน <laughs> แล้วว่าแบบนี้แล้วว่าแบบไม่ได้แค่เลยโอ้ยอย่าเป็นยังสูนเลยหืม ไม่ขึ้นใหม่ก็ดีพะนะบัดสิว่าแม่โอ้ แล้วบ่มักต้นผักขายายเพ็ญเด้ เราบ่มักแล้วว่ามันมีหนามอืม มันมันมีหนามเด้อกะ อ่ากินของมันเหม็นอืมเราบอกมาหลายรอบแล้วกินของมันเหม็นก็เข้าใจอยู่เนาะเราเป็นฝรั่งค่ะทุกคนค่ะเราเป็นฝรั่ง เนาะเฮาล่ะคนไทยเนาะ อืม เฮ้ย โอ้ยยังเก่าบ่ยังบ่ยืนดอก อยู่บ้านยายเพ็ญเนี่ย แล้วสังหาร การว่าต้นบักมี่ เอาหน่วยออกแล้วก็ไปตัดกิ่งของยายเพ็ญออกไปตัดง่าออกต้นบักมี่น้อยๆหัวจะเป็นเป็นหน่วยปีแรกทุกคน ไปตัดกิ่งออก ที่ตัดออกเฮ็ดอีหยังต้นมันยังไงมันหัวแต่ปีแรกทุกคนยายเพ็ญก็โอ้ยจะอีหยังดอก ตัดไปดัดมามันก็สิตายเนาะทุกคนว่าบอกตัดกิ่งออกพะนะบ่มีแหม่ เดี๋ยวมันก็ท่วง ฉันดูใน ในอ่ะอินเทอร์เน็ตแล้วว่าสันมา ต้องตัดกิ่งออกแล้วสิความหมายของเราเราอยากตัดกิ่งออกคือต้นบักต้นมะเขียบไหมคะทุกคนกับต้นมะเขียบเนี่ยเราก็ไป search เบิ่งเนี่ยค่ะทุกคนก็บอกให้ตัดกิ่งออกเนาะตัดกิ่งออกมองใดมันก็สิเป็นหน่วยมองหันก็สิน่ะ แล้วก็สิไปตัดบักต้นบักมีแบบนั้น <laughs> อย่าเป็นว่ามันก็คือกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ฝรั่งอีหยังเป็นแนวนี้ ศูนย์ในยายเพ็ญนี่ตอนนี้นี่อ่า ต้นไม้ไอ้ดอกไม้ที่ยายเพ็ญเก็บไว้พระนั่นน่ะ มันจะขึ้นให้ยายเพ็ญง่ายบ่ค่ะทุกคนค่ะ เราเราออกหลายขนาดนี้อืม เดี๋ยวอ่าหนูมือใหม่เนาะเดี๋ยวยายเพ็ญจะพาย่างเบิ่งค่ะทุกคนว่าบ้านแล้ว ตัดออกซ้ำไหนค่ะทุกคนแทบบ่ยั่งเลยเด็ก บ่ยั่งเลยอ่ะทุกคนค่ะ หมายถึงต้นดอกไม้นั่นนะที่เก็บใบพระนั่นบ่เลี้ยงผักขาน่ะคือมันบ่ยั่งแล้วล่ะมันมันยังแต่ตอจำขี้ดินแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม งึดงึดหลาย แต่เบิ่งบ่มีปีนี้มันสิเป็นจังได สิเป็นหน่วยให้เรากินบ่ ฉวยโอกาส ตอนนี้เพ่นบ่อยู่จัดการเลย หลุ่นกับผักขา จะขึ้นไหมบ่ ตัดแบบชนิดกาวา อ่า ให้มันให้มันตายไปเลยสี่แม่ค่ะทุกคนค่ะคือความคิดของเราเนาะ ซึ่งพ่อค้ายายเพ็ญก็รอดตายมาหลายรอบแล้วเด้แต่ว่ารอบรอบนี้นะบ่มั่นใจเลย อืมนัวนัวนัว อืม มีแห้งค่ะทุกคนค่ะ อยากกินแบบนี้แต่เมื่อวานแล้วจะไปเนี่ย ตำเผ็ดเด้มื้อนี้ เมื่อนั่นแหละค่ะเมื่อในการเดินทางนั่นแหละเนาะ อืม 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 จิบเงาเลย แป๊บเดียวคลิปเงาแล้วค่ะเนาะ มาถักมาทายเด้อค่ะเด้อกับเมนูนี่แหละค่ะทุกคนค่ะส้มตำ รสจัดเนาะค่ะเนาะค่ะ สวงอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ผักจะเป็นกับผักเกษตรน้ำขนมจีนนะคะทุกคนค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าเป็นก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ